มานี่เร็ว
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะครับ นี่ เปิดเต้นพอกันใส่
จากคุณการ
เออ
ให้ลูกสาวห้าร้อยสองทุ่มหกนาที อ่าลูกสาวมาแล้วครับ
ปกติ
จากคุณรัตรัตนา รัตนาเวก
อ่าอ่าโอเค
สองทุ่มเจ็ดนาที ให้ยาลัยหนึ่งพันสิทธิสองวัฒนดลสองร้อย เอฟซีพลังเงียบผู้ฮักไปเลยสองทุ่มเจ็ดนาทีให้ลาห้าร้อยการห้าร้อย เสียที่ข้าม พ่อครับ
รออีกจักหน่อยน้องก็ขึ้นไปเช็คซาวด์เด้อจ้า แต่ตอนนี้เพิ่งมาแต่ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวอยู่หลังเวทีเฮา <laughs> น้องก็น้องก็ไปกินข้าวกินปลาแล้วแล้วก็อีกจักหน่อยเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็ เล่นดนตรีแล้ว อีกจักหน่อยเพิ่นก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นไปเช็คซาวด์ แต่ละมื้อก็สิไปเช็คซาวด์แบบนี้คุมื้อคุมื้อ นี่ นี่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มารออีก <laughs>
ครั้งที่สอง เราไม่ยืนหางลูกไว้ให้ละกล่อง กล่องเจ้าก็ได้ อีกใบหนึ่ง ขอความน้ำลูกอธิษฐานลูก
ป้า
เออ คุณมันใส่ ครับจ้าจ้า โอ้ดีใจ
มื้อนี้มื้อนี้เป็นมื้อหวยออก อันพ่อเพิ่นว่าขอพรกับลูกสาวว่าให้ถูกหวยแหน่เด้อก็เลยถูกก็เลยเอาทิปรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆมาให้น้อง แบบนี้นะบางคนก็ ถูกบางคนก็บ่ถูกแบบนี้ก็ว่ากันไป อันนี้ขอย้ำเลยว่าน้องไม่ใช่หมอดูไม่ใช่หมอดูหวยไม่ใช่หมอใบ้หวยน้องคือผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย ก็เลยทำให้นางมีประสบการณ์ทำให้นางอดทนทำให้นางประสบผลสำเร็จในวันนี้ได้ อันนี้ขอย้ำเลยว่าไม่ใช่หมอใบ้หวย ตอนนี้น้องก็เข้าเต้นแล้วอีกจักหน่อยก็สิไปขึ้นไปเช็คซาวด์ เราก็มา พร้อมแล้วเด้อ ไผอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อจ้า มื้อนี้อยู่อุบลราชธานีใกล้ๆก็มาเบิ่งมาให้กำลังใจได้ ฝนน่ะสิบ่ตกแล้ว ฝนน่ะบ่ตกแล้วเด้อ เมื่อตอนค่ำนี้ยังตกมาอยู่ยิบๆๆๆ จักหน่อยหนึ่งฮะ นับเม็ดได้อยู่ห้าเม็ด ตอนนี้เสาตกแล้วนี่ ถ้าฝนตกมาก็เอาบ่ทันก็งานใหญ่อีกแหละ ขนนี่ก็ได้ ราคาหลักละหลายล้านเติบ ขนเส้นเดียวก็เป็นเท่าใดบาทพู้น นี่จะเอาให้เบิ่งทุกคนนี่ ขนเส้นนี้เส้นเดียวนะราคาร้อย ร้อยกว่าบาท แล้วทุกคนคิดว่าอันหมดทั้งวงนี้มีกี่เส้นทุกคนว่ามึงเป็นละเป็นพันเป็นหมื่นเส้น บ่แม่นมีแต่สีเดียว สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สี โอ้ย หลายสี สีชมพูแบบโซน้องอุ๋งอิ๋งก็ต้องใช้สีชมพูทั้งหมดเลยเด้ทุกคน เพราะว่า น้อง น้องยังน้อยแบบเหมาะสมกับแบบอะไรที่หวานๆแบบ ใส่แล้วดูแบบหวานน่ารักอะไรแบบนี้นะทุกคน มันก็จะเข้ากับเหมาะ มันก็จะเหมาะกับน้อง ส่วนปีหน้านี้ก็ยังบ่ทันรู้ว่าน้องสิ น้องสิใช้เกี่ยวกับสีหยัง เดี๋ยวทุกคนมารอลุ้นกันเด้อว่าน้องสิทำ ครูเพิ่น ครูเพิ่นคิดไว้แล้วว่า เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้เห็นครูเพิ่นคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งว่าสิเอาสีหยังสีหยัง แต่แอดก็บ่รู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยากได้สีหยัง ก็ต้องรอ รอเบิ่งปีหน้าแหละ ปีนี้ก็สิจบแล้ว เดินทางมาครึ่งโค้งสุดท้ายแล้ว อย่าลืมเด้อ ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจหลายๆเด้อที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แจกไข่หลายแสนฟอง หนึ่งแสนฟองขึ้นไปนะจ๊ะ แจกงัวแจกโน่นแจกนี่หลายอย่างเลย อยากรู้ว่าแจกอะไรบ้างก็มารอลุ้นกันติล่ะ นี่คนมา คนมาก็บ่หลายปานใด ปกติ ปกติมาอุบลราชธานีคนสิเต็มเลย คนสิบ่มีฮอดที่ยืน แต่มื้อนี้บ่ค่อยมีคน ตอนนี้เพิ่นก็ ตอน ตอนนี้เพิ่นก็เปิดดนตรีแล้ว ใกล้จะ check sound แล้ว อีกว่าคาด คาดว่าอีกบ่โดนน้องก็สิออกมา check sound แล้ว เว้าเรื่องพ่อกันไซถืกหวย ป๊าด มื้อนี้หั้นประมาณเลขออกจักโมงวะ เบิ่งเลากรี๊ดอ้อมสนามว่าซั่น เลาว่าเลาถูกเลข ป๊าด สวัสดีครับน้องแพน
สวัสดีค่ะ
โอ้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  น้องแพนเค้ก
วันนี้แต่งเบาๆค่ะ อ่อนๆใช่ค่ะอ่อน
เออ เบาๆเนาะน้องแพนเค้ก
เบาๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อของกินก่อน
จ้า
เมื่อวานเมื่อเช้านี่มีมีแม่ เอฟ ซี
ยังไง
มีแม่ เอฟ ซี เอาตังมาให้พันแปดให้ซื้อรองเท้า
ยังไงต่อ ว้าว ดีใจไหมความรู้สึก เอ้า
ดีใจมากเลยค่ะรองเท้าหนูพังแห้ง
จ้า
แต่ว่าตอนนี้พี่บิวตี้สั่งรองเท้าให้แล้วค่ะพี่น้องจ่ายตังค์แล้วค่ะแปดร้อยบาท
หรอ
แล้วก็
โอเค
เงินอีกส่วนหนึ่งพันหนึ่งบาทก็ไปไปจ่ายไปซื้อเครื่องน้ำค่ะเครื่องน้ำหมดแล้ว
อืม จ้า
เหลือส่วนหนึ่งก็โอนให้แม่ค่ะ
สะออนอีสา
ขอบคุณนะคะคุณแม่เอฟซี
มีคนฮักคนแพงขอบคุณจ้า
นะคะ บ้านฮักน้องคูเปอร์ค่ะ ขอบคุณแม่คุณยายนะคะ
จ้า ป๊าด
ขอบคุณค่ะ
จ้า
เจอกันนะคะ
จ้า
ส่งกินกันค่ะ
ไปซื้อของ ไปซื้อกับข้าวบ่ เออ นี่ล่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาน้องกัน น้องก็สิเตรียมตัวขึ้นนั่น เช็กซาวด์แล้วเด้อ ไทบ้านเว้าใส่
ลองลิเกฟังเนี่ยหน่อยว่าอีก
ก็ลองอีเกฟัง
ดิฉันชื่อ
มาละจำไหม นายเอกวันสีคำเอ่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ครับพี่น้องครับผมอย่าลืมเขากลุ่มปิดนะครับพี่น้อง
ครั้งแรกเลยลิเกมาทำหมอลำเป็นว่า
แม่นแม่นครับครั้งแรก
แจ็คปฏิภาณเล่นแบบไหน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมือสอบมีเวลาสอบแค่สอบเช็คเศร้า มี มี ทุเรียนมาฝาก มีเวลาซ้อมแค่ช่วงเช็คซาวนะครับ
ว้าวทุเรียน
แม่หักขาไป
มือไปบ่
แม่หักอุบลอ่ะ ยื่นไป
ทีมแอร์อุบลบ่ ทีมแอร์อุบลบ่
ทีมเดียวกัน
ครับ
วันนี้แม่ก็มา
คนบ่ได้มา จะไปฝนมา ฝนมาคนเดียว
พ่อกันหลายรอบชื่อแม่ยังก่อนเนี่ยวันได้ถามชื่อถามเสียงกัน
ชื่อฝน
แม่ฝนเนาะแม่ฝนหมากคอ
เออบอกบอกบอกเอามาดิ
แม่ฝน
นี่ตนเล่าแม่เห็นคลิปได้กินแต่บอกพ่อยังได้ของ
ยอดเสียงบ่ ต้องไว้หน้าไปแต่หาไ
เอาละครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็สิขึ้นเช็คซาวด์แล้วเดี๋ยวแอดสิไปหาไปถ่ายเช็คซาวด์ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันเด้อครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย